ก็สวัสดีสำหรับชาว AkeMC Gaming ทุกคนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็อยู่ใน เซิร์ฟเวอร์ TheMineCraft นะครับ นี่คือ IP Serve นะ แล้วก็เวอร์ชันเซิร์ฟด้วยนะครับผม ก็ยังเป็นตัว beta นะ คนที่ไม่ได้เข้าชื่อลงทะเบียนเป็นผู้ทดสอบก็ไม่ได้เล่นนะครับ ก็รอตัวเต็มกันอีกนิดหนึ่งนะครับผม <laughs> โอเค ก็วันนี้เราจะไปถอน XP สัก 1,000 เวลนะ ผมฝากธนาคารไว้เยอะมากนะครับ ตุนไว้ ตอนนี้เรามีเวลอยู่ 3,500 นะ
ธนาคารอันดับผู้เล่นที่ฝากเวลมากที่สุด1กาเกะออนไลน์
เยอะกว่ามอนอีก มอนน่าจะโกรธผมแน่ๆเลย แซงเขาไปได้ไงอะไรอย่างนี้นะ ถอนเวลมา 1,000 ครับ
แบงค์ถอน XP สำเร็จจอ XP ตัวแล้ว 1,000 เลเวล
ตอนนี้เรามีที่เป็นอะไรใหม่มานะครับ อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งนะเดี๋ยวผมพาไปนี่ก่อน ต้องพาไปนี่ไม่ได้ไปไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้ shop ของร้านแลกคะแนนนะ จะมีอันใหม่ครับ เป็นตั๋วสุ่มบิตคอยน์นะครับ ราคา 10 คะแนนนะ ก็ล็อกอินกันไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นป้ายกดล็อกอินนะ ตอนนี้เปลี่ยนใหม่ครับ คือผมเขียน plugin ใหม่ทั้งหมดแล้ว ไม่ได้อิงจาก plugin Kit UI แล้ว นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เรากดปุ๊บขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ กดล็อกอินปั๊บ
ล็อกอินล็อกอินสำเร็จคะแนนล็อกอินบวก1
อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ มันก็จะบอกว่าได้อะไรนะ ก็เตรียมช่องว่างไว้4ช่องนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าล็อกอินเสร็จแล้วกดอีกรอบหนึ่ง
ล็อกอินโปรดล็อกอินในวันถัดไป
กดล็อกอินในวันถัดไปนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ของมา4อย่างนะครับ อะไรแบบนี้นะครับผม เก็บไว้ ยังไม่ใช้ของพวกนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราก็จะ มาดูฝั่งนี้เราจะมี top อันดับใหม่นะครับ นะ ก็จะเป็น top อันดับ อันนี้เป็น
อันดับผู้เล่นที่เวลมากที่สุด1กาเกะออนไลน์เกมมิ่งเวลผู้เล่น1
อั
LV
นดับผู้เล่นนะครับ อันดับเวลผู้เล่นนะ ก็คือเวลผู้เล่นนี่ก็คือต้องใช้ XP นะครับ มันเกี่ยวข้องกันนะ ก็คือเข้าไปที่ iPad นะครับ ฟังก์ชันทั่วไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดภาพใครไม่โหลดอยากให้มีภาพ บางคนก็โหลดนะ บางคนก็ไม่โหลดนะ เครื่องผมเป็นอะไรไม่รู้ มันต้องสไลด์ลงเงี้ย เพื่อให้ภาพมันโหลด มันโหลดแล้วแต่มันไม่ขึ้นให้เฉยนะครับ ก็เข้าไปที่เวลผู้เล่นนะครับ ก็มา จะมีอะไรใหม่นะ ก็คือนี่เลยอัพเวลนะครับ ใช้ XP 7 เวลนะ ตอนนี้ใช้7เวลเห็นปะนะครับ มันก็จะบอก อันนี้มันจะบอกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราเวล1นะครับ1/20 20นี่คืออะไร คือเวลที่สามารถอัพได้สูงสุดนะครับผม น่าสนใจใช่ปะล่ะ แล้วก็อันดับเวลตรงนี้ก็มีนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นรางวัลเวลนะที่ยังไม่รับ ตอนนี้เราอยู่เวล1นะ ผู้เล่นใหม่จะได้เวล1นะครับ ก็เห็นไหม กดเพื่อรับ โอเค เรายังไม่รับนะ เราขอย้อนกลับก่อน นะครับ ความจริงมันมี2หน้านะ นี่เห็นไหม นะครับ ก็จะมีรางวัลให้นะ20เวลตอนนี้ โอเค เราจะอัพเป็นเวล2นะครับ
Level up อัพเวลสำเร็จยินดีด้วยคุณได้ขึ้นระดับเวลใหม่แล้วเวล2
ตอนนี้เวล2แล้วนะครับ เข้าไปที่นี่นี่นะครับตอนนี้เวล2แล้ว อัพเวล3ใช้15เวลนะครับ
Level up อัพเวลสำเร็จยินดีด้วยคุณได้ขึ้นระดับเวลใหม่แล้วเวล3
นะครับ ก็จะอัพเวลด้วย XP เนาะ XP จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปที่ฟังก์ชันเวลผู้เล่นนะครับ อัพไปเวล4ใช้24เวล
Level up อัพเวลสำเร็จยินดีด้วยคุณได้ขึ้นระดับเวลใหม่แล้วเวล4
โอเค เราอัพไปที่เวล4แล้วนะตอนนี้อัพเวลปุ๊บ ตอนนี้เราต้องขึ้นไปที่เวล5นะครับ
Level up อัพเวลสำเร็จยินดีด้วยคุณได้ขึ้นระดับเวลใหม่แล้วเวล5
เวล5แล้วนะ อะไรประมาณนี้นะครับ เราจะอัพเวลถึง20ดีไหมเนี่ย ลองดูกัน เวลผู้เล่น อัพเวลที่6นะครับ ใช้45เวล
Level up อัพเวลสำเร็จยินดีด้วยคุณได้ขึ้นระดับเวลใหม่แล้วเวล6
ใช้46ไอ้45 XP นะเวล XP นะครับ ตอนนี้กดไปอัพขึ้นเวล7ใช้57เวล XP นะ
Level up อัพเวลสำเร็จยินดีด้วยคุณได้ขึ้นระดับเวลใหม่แล้วเวล7
ถูกไหมเนี่ย
Level up XP ไม่เพียงพอในการอัพเวลคุณต้องใช้ 169 XP ในการอัพเวล
อ๋อ ลืมอ่าน ใช้169ไม่พอทุกคนครับ ผมมี168ขาดเวลเดียวทุกคน <laughs> ทำไมมันอย่างนี้วะเนี่ย อ่ะ เบิกเพิ่มเบิกเพิ่ม XP เบิกเพิ่มอีกสัก1,000นะ ถอน1,000
แบงค์ถอน XP สำเร็จจอ XP ตัวแล้ว 1,000 เลเวล
โอเค เข้าไปที่เวลผู้เล่นนะครับ อัพเวล 14
Level up อัพเวลสำเร็จยินดีด้วยคุณได้ขึ้นระดับเวลใหม่แล้วเวล10
เวล14แล้วต่อไป เวลผู้เล่น เวล15เวลผู้เล่น แล้วก็เวล16
Level up อัพเวลสำเร็จยินดีด้วยคุณได้ขึ้นระดับ
เออมันใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเวลผู้เล่น ไปที่เวล17 232เวลนะ
Level up อัพเวลสำเร็จยินดีด้วยคุณได้ขึ้นระดับเวลใหม่แล้วเวล
ต่อไปครับ เออแมวมันเล่นอะไรเนี่ย เวล18ใช้255
Level up อัพเวลสำเร็จยินดีด้วยคุณได้ขึ้นระดับเวลใหม่แล้วเวล
ผมขอเบิกเพิ่มอีก500ได้ไหม <laughs> ไม่พอจริงๆว่ะเฮ้ย นะครับ
แบงค์ถอน XP สำเร็จจอ XP ตัวแล้ว 500 เลเวล
อ่ะ โอเคปึ๊บเวลผู้เล่นนะ เวล18ละเอาไปเวล 19 279นะ
Level up อัพเวลสำเร็จยินดีด้วยคุณได้ขึ้นระดับเวล
เวลสุดท้ายนะครับคือเวล20ตอนนี้นะ304เวล โอ้โห อัพเยอะเหมือนกัน
Level up อัพเวลสำเร็จยินดีด้วยคุณได้ขึ้นระดับเวลใหม่แล้วเวล20
เย่นะครับ ถ้าเกิดถึงเวล20แล้วนะ ทุกคนก็จะอัพเวลไม่ได้นะครับ ก็คือจะขึ้นว่า
Level up ระดับเวลของคุณสูงสุดแล้วโปรดรอการอัปเดตครั้งถัดไป
ระดับเวลของคุณสูงสุดแล้วโปรดรอการอัปเดตครั้งถัดไปนะครับผมก็แต่ตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่นะว่าถ้าอัพเวลถัดไปจะต้องใช้กี่ XP นะ ก็คือ 330 อะไรอย่างงี้ครับ ตอนนี้เราเบิกมา 2,500 นะ เหลือ 30 ก็เราใช้ไป 2,470 เวล XP นะครับในการอัพเวลถึง 20 เวลนะ มาดูของพิเศษพิเศษหน่อยละกันเนาะเวลผู้เล่นนะครับ แล้วก็ตอนนี้อันดับนะเราอยู่อันดับ 20 คนเดียวนะครับ โอเค ก็จะมี กดได้ทุกอันแล้วตอนนี้ นะ ผิดอัน กดไปหน้าถัดไปนะก็กดได้ทุกอันเลยนะครับ ตอนนี้เป็นสีเขียวหมดแล้ว สมมติผมจะกดอันที่เวล5อยู่นะเวล5นี่ 20/5 โอเค pickaxe อันนี้นะครับเป็น pickaxe ที่แบบเป็น buff ใหม่นะไม่เคยมีในเซิร์ฟอื่นคิดว่านะครับกดรับไป
Level up รับรางวัลเมื่อผู้เล่นสำเร็จ
อันนี้คือ pickaxe ใหม่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรง UI ก่อน UI ที่เมื่อกี้เรารับของไปแล้วนะมันก็จะขึ้นว่ารับแล้วนะครับจะขึ้นสีนี้นะไม่ได้ขึ้นสีเขียวแบบนี้นะ
Level up คุณรับรางวัลนี้แล้วไม่สามารถรับได้อีก
เห็นไหมมันจะรับได้ครั้งเดียวนะครับอะไรประมาณนี้ก็เขียนนานพอสมควรนะเดี๋ยวผมจะ warp ไปโลกอื่นนะครับ ฟังก์ชัน warp โลกต่างๆเขตสร้างบ้านโอเค
Multiworld you were teleported to building zone.
Build Zone ขอเสกอะไรหน่อย slash give a r 56สัก8แล้วกัน
Yes Diamond Ore 56-0 ดอกจัน8 โทอาเกออนไลน์เกมมิ่ง
1 2ตึบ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  ตึบตึบ เดี๋ยวผมขอเสก pickaxe ด้วยแล้วกัน278นะครับลืมชื่อตัวเอง โอเค
Yes Diamond พิกัด278-0 ดอกจัน1โทอาเกออนไลน์เกมมิ่ง
ตอนนี้ผมขอฝากไว้ให้เป็น0ก่อนนะทุกคนครับ ธนาคารนะแล้วก็ฝากเวลไป30นะครับ เวลหมดไปเยอะมาก
แบงค์ฝาก XP สำเร็จ XP เข้าบัญชีแล้ว30เลเวล
ต่อไปเราจะลองขุด pick ด้วย pick ธรรมดานะครับ ก็จะใช้4ก้อนนี่แหละ4ก้อนได้2เวลครึ่งนะ ถึง3เลยเว้ย นะครับก็เข้าธนาคารฝากเวลก่อน
แบงค์ฝาก XP สำเร็จ XP เข้าบัญชีแล้ว3เลเวล
แต่ว่า pickaxe อันใหม่นะครับของผมคือจะมี buff พิเศษนะแต่ว่าถ้า enchant อันนี้มีคำเตือนนะความสามารถพิเศษจะหายไปนะเมื่อ enchant เพิ่มนะครับ ก็คือตอนนี้มี enchant unbreaking 3 แล้วก็ mending ให้นะแล้วก็ ความสามารถพิเศษของมันก็คืออัตรา drop เวลคูณ2เท่านะ ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือบอกแล้วว่าเซิร์ฟอื่นไม่น่าจะมี นะครับ โอเคก็ลองขุดดูเนาะเมื่อกี้ได้3เวลใช่ไหม4ก้อน1 2นี่ เห็นไหมได้เวลเยอะกว่าเดิม
เคลียร์และคอระบบกำลังจะลบขยะในอีก60วินาที
บางทีก็ไม่ค่อยเยอะนะบางทีก็เยอะนะครับก็3เวลกับ4เวลครึ่งนะเพราะอัตรา drop แร่มันเป็นเวล random นะครับ ก็ประมาณนี้นะมันจะได้เวลมากขึ้นกว่าปกตินิดนึงนะ ไม่ใช่เดี๋ยวลอง test ใหม่ G I V E A K E เอาเป็นอะไรดี15 16ก็ได้
เยโคโอริ16-0 ดอกจัน64โทอาเกออนไลน์เกมมิ่ง
เอาเป็น8บล็อกนะครับเดี๋ยวขอฝากเวลก่อนเพื่อความยุติธรรมนะ
เคลียร์และ
XP 4เวลฝากไปนะครับ
แบงค์ฝาก XP สำเร็จ XP เข้าบัญชีแล้ว4เลเวล
เดี๋ยวเราจะลองขุดด้วยนี้ก่อนนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค ได้2เวลกว่าๆนะ
เคลียร์และคอระบบกำลังจะลบขยะในอีก10 วินาที
ก็ ตอนแรกมีครึ่งหนึ่งใช่ไหม ก็ต้องเอาเยอะๆหน่อยแล้วกัน เพื่อให้มีผลต่อครึ่งหนึ่งที่เมื่อกี้เราเหลือมานะ
เคลียร์และคอระบบกำลังจะลบขยะในอีก3วินาที
ลบเลย
เคลียร์และคอระบบกำลังจะลบขยะในอีก2วินาที เคลียร์และคอระบบกำลังจะลบขยะในอีก1 วินาที
ถ้าเกิดเราขุดแร่ไป 16 บล็อกนะครับ รอบนี้นะ
เคลียร์และคอลบขยะแล้วจำนวน2ชิ้น
รอบนี้เราขุดแร่ถ่านไป2ชุดนะครับ ก็คือเท่าไหร่วะ 16 ใช่ไหม นะครับ ขุดไป16ได้เวลมา4นะ เดี๋ยวฝากเวลก่อน ตอนแรกมันมีครึ่งหนึ่งใช่ไหมตอนนี้เราเหลือแต่ครึ่งหนึ่งเท่ากันด้วยนะครับ ฝากก่อน4เหลือครึ่งหนึ่งเท่ากันนะ
แบงค์ฝาก XP สำเร็จ XP เข้าบัญชีแล้ว4เลเวล
มา เดี๋ยวจะขุดด้วย pickaxe เพชรนะครับ มา 16 บล็อกเท่ากัน เมื่อกี้ได้4ใช่ไหม เรามาดูกันว่าถึง4ไหมนะครับ ขุดด้วย pickaxe ธรรมดาที่ไม่มี buff เพิ่มเวลคูณ2นะ เฮ้ยก็ถึงนะ น่าจะถึงนะ น่าถึง4เหมือนกันนะ ก็ไม่ถึงนะครับ ก็ไม่ถึงอยู่ดี เกือบถึงแหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ตัว pickaxe นี้มันจะ drop เวลมากขึ้นนะครับ 2 เท่าเลย ก็ใครที่แบบเน้นฟาร์มเวลนะ ใครที่ เจ้า pickaxe นี้จะอยู่ที่เวล5ของ รางวัลอัพเวลนะ ก็ใครที่อัพถึงเวล5แล้วก็สามารถเอามันมาช่วยเก็บคะแนนเวล ช่วยเอาไปอัพเวลต่อได้นะครับ แล้วก็มีอีก pickaxe หนึ่งก็คือผิด นะครับ pickaxe หนึ่งก็คือเข้าไปที่เวลผู้เล่น รางวัล ปึ๊บ แล้วก็ pickaxe อันใหม่
เลเวลอัพรับรางวัลมือผู้เล่นสำเร็จ
pickaxe อันนี้จะเป็น pickaxe ที่ว่าเป็น Efficiency Fortune อะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ Fortune ดิ Efficiency Unbreak ขุดเร็วกับ ทนทาน นะครับ ก็จะขุดเร็วเท่านี้เนาะ ก็ทำให้ของมันเป็น diamond นะ ก็ขอกักไว้ก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลจะมีเพิ่มมาอีกนะ เดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรให้นะ ก็ตอนนี้เป็น iron ไปก่อนนะครับ ก็นะประมาณนี้เนาะ ดีกว่าไม่มี enchant นะครับ แต่ว่า ของทุกอันที่ได้มาจากในนี้มันจะซ่อมตัวเองได้ไง ดังนั้นก็จะถ้าขุดแร่ก็คือจะไม่มีวันพังนะ ถูกไหมเนี่ย อ๋อ อันนี้มีวันพังนะ แต่ว่าก็นะครับ Unbreaking 3 ก็เอาไว้อนาคตเดี๋ยวอาจจะมีที่ซ่อมให้นะครับผม โอเค ก็ร้าน shop มีประมาณไอ้ไม่ไอ้ มี login ใหม่เนาะ กับตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นเวลเนี่ยนะครับ ที่เป็นระบบเวลเนาะ มี2ระบบใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับ ก็ใครที่เป็นผู้เล่นทดลองก็เข้ามาเร่งอัพกันได้เลยนะ เพราะเดี๋ยวจะเปิดแล้วแหละ ใกล้เปิดให้ผู้เล่นทั่วไปได้เข้ามาเล่นแล้วนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย